กล่าวนะครับเป็นการเป็นตัวแทนของพี่น้อง ชาวเทศบาลหินเหล็กไฟ นะครับกล่าวบูชาสักการะถวายเครื่องสังเวยบูชา นะครับ พวกเราก็น้อมจิต คารวะตามไปด้วยเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัสมิงทิสาภาเคเจ้าพ่อหลวงอุดมเดชา ไมธิกาเตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ สิโรเมอรหังสัมมาสัทธาสัทธาธรรมาสังฆาเทพเทวานังเจ้าพ่อหลวงอุดมกายสิทธินัง เจ้าเมืองหินเหล็กไฟ รักษาเทวานัง สิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังอรหังพุทโธ ขอวันทาเจ้าพ่อหลวงอุดมด้วยดวงจิต จงประสิทธิพรชัยให้ลูกหลานผู้ศรัทธาทั้งหลายมากราบกราน จงประทานความมั่งมีสีมงคล ทั้งการงานที่ทำนำก้าวหน้า มียศถาบารมีแผ่ไปในทุกหน สร้างความดีกระจายไปในสากล ทั่วทุกคนยอมรับนับถือคุณ ให้คำคูณเจือจุนทุกอย่าง จงนำทางสัมมาช่วยเกื้อหนุนขอบารมีของเจ้าพ่อช่วยการุณ พระเดชพระคุณปกเกตโปรดเมตตา เทวฤทธิ์บุญญาด้วยปราณีจงเป็นที่สมฤทัยดังปรารถนา ให้ลูกหลานร่ำรวยด้วยเงินตรา เสริมวาสนาให้ยิ่งยศปรากฏเถิน เมื่อปักแล้วก็สามารถเดินไปที่นั่งเพื่อฟัง การ สรรเสริญเจริญคุณและขอพรต่อนะครับปัจนี้ได้เวลาอันเป็นฤกษ์งามยามดี เป็นวิถีอันเป็นมงคลละฤกษ์แล้วจึงขอน้อมถวายเครื่องสังเวยบูชาณบัดนี้ รูปัญชนะสัมปันนังโภชนังสาลีนังอุตกังวลัง ปริพุชันตุ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมถวายบูชาพลีกรรมยาพระพิธี ตามวิสัยจารีตแต่โบราณ ปัจจัยนี้ข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์มิได้ช่อโกงช่อฉนผู้หนึ่งผู้ใดข้าพเจ้าจึงจัดหาเครื่องสังเวยบูชาทั้งหลายทั้งปวงนี้ อันมีใบสีมงคลต่างๆอาหารหวานขาวผลไม้มงคลเครื่องพลีกรรมทั้งปวงนี้จึงได้ขอน้อมถวายแด่เจ้าพ่อหลวงอุดมตลอดทั้งองค์เทพเทวานาคานาคีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ตลอดทั้งเทพยดาเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ได้อัญเชิญเสด็จมาในวันนี้และพระภูมิเจ้าที่ท่านท้าวเจ้ากรุงพาลีองค์ต้นองค์บารมีที่เอ่ยพระนามก็ดีมิได้เอ่ยพระนามก็ดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองข้าพเจ้า และเราลูกหลาน วันนี้เป็นวันมงคลข้าพเจ้าขอน้อมถวายประกาศสังเวยบูชาตามโบราณจารีตขอกิจอิสรานุภาพจงดลบันดาลประสิทธิประสาทพรให้แก่ทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงานพิธีในวันนี้ และในโอกาสนี้ ขอประกาศองค์การสดุดีเจ้าพ่อหลวงอุดมเพื่อชื่นชมแก่ปวงเทพทุกราศีตลอดทั้งเหล่ามนุษย์เทพเทวานาคานาคีทั่วปฐพีจงรู้เห็นเป็นพยาน มาจากกล่าวเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ ฟ้า ลิขิต เป็นมา ตามวิถี เจ้าพ่อหลวงอุดมเป็นตำนานมาหลายปี เป็นผู้มีความองอาจสามารถมา ในปีพ.ศ. 2360 จะขอหยิบเรื่องราวให้ฟังนา มีพรานป่าลาสัตว์ดันดนมา ถึงดงลูกช้างนาครานั้นได้ร้อนแรม ได้สัตว์ป่านานาหลายชนิด ได้นิมิตตอนหลับก็กลับ ฝัน มีชายร่างใหญ่หน้าเกรงขามมาจำนั้น บอกว่าท่านชื่อเจ้าพ่อหลวงอุดม ว่าสัตว์ทั้งหลายที่ล่าได้ ขอจงได้นำมาเส้นไหวจักสุขสม นี่เป็นคำกล่าว ของเจ้าพ่อหลวงอุดม ก็นิยมศรัทธามาด้วย ดีแล้วยังมีเหตุโรคระบาดในคราวนั้น ก็บนบานสารกล่าวเพื่อเป็นสี ให้ลูกหลานรอดพ้นแต่โดยดี ด้วยฤทธิปราบโรคร้ายก็หายพลัน จึงโจทย์จันปาฏิหาริย์ องค์เจ้าพ่อ หลวงอุดมหนอศักดิ์สิทธิ์ อย่างมหันต์ จึงสร้างศาลกราบไหว้เคารพกัน แต่วันนั้นจนวันนี้ทวีคูณ ปีพ.ศ. 2522 จึงตั้งศาลแห่งนี้เป็นแรกเริ่ม ได้มาเสริมเป็นถาวรก่อนเกื้อหนุน ปี 2553 ได้เป็นบุญ ได้เพิ่มพูนหนุนส่งจากชาวประชา ด้วยศรัทธา นายกสลิดตั้งตรงเวชกิจเวลานั้น ได้เสกสรรอันวิจิตรคราวนี้นา สถาปัตยกรรมแบบหอมตามตำรา จึงสง่าดังที่เห็นเช่นนี้แล เป็นกระแสบูชาที่ยิ่งใหญ่เจ้าพ่อได้ มีบารมีแผ่ไพศาลตามลุ่มน้ำแม่มูลแม่น้ำเสียวมาเนิ่นนานยิ่งสถานลำพลับพลาลำพังชู กินพื้นที่มีมาหลายจังหวัดผู้ขจัดของภัยไม่อดสู ได้ดูแลลูกหลานให้คิดดู จึงเป็นผู้ควรเคารพ สดุดี จนบารมีแผ่ไปได้ประจักษ์คนจงรักภักดี มินายนี้แม้สิ้นร่างกายสังขาร มวยชีวี แต่ความดีเดชะไม่เสื่อมคลายจึงได้กลายเป็นภูมิเทวาผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์ประสิทธิชัย ไม่เหือด หายเป็นเจ้าพ่อผู้ทรงเดชเหตุมากมายจึงได้กลายเป็นที่พึ่งซึ่งเมตตา จนมาถึงนายกภาคินีตั้งตรงเวชกิจ ก็นิมิตดลใจ ดังปรารถนาณแห่งนี้เทศบาลหินเหล็กไฟได้พัฒนา เป็นวาสนาที่เคยสร้างรวมบารมี ฝืนประเพณีอันงดงามมาสักการะ มาคารวะด้วยหัวใจได้เป็นสี ยกงานนี้ให้ยิ่งใหญ่เป็นประเพณีกตเวทีเสริมสีพอหลอกกว่าเดิม
ทั้งหมดเท่าไหร่สมพร
จัดถวายฟ้อนนางรำเป็นร้อยชีวิต
ทั้งหมดกี่ชีวิตนางรำอ่ะ
งามวิจิตรที่กายใจได้ส่งเสริม พอประสิทธิทุกนางรำได้จุนเจิม ต่างมาเพิ่มในแต่ละปีมีมากมาย
ดูครับโอ้
มีกิจกรรมนำลูกหลานให้สนุก
มีแต่สาวๆหมดเลยเว้ยฮะ
ให้คลายทุกข์ที่มีอยู่ให้เหือดหาย
เนี่ยมันเสมอเลื่อมเลยไม่สาวซ้ำกันหมดเลย
แข่งกีฬาทั้งร้องรำและประกวดก็มากมายลูกหญิงชายไม้มารวมยินดี ก็ให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขกันด้วยเถิด ขอจงเปิดบารมีเศรษฐี ลูกเจ้าพ่อหลวงอุดมจงมั่งมีเกิดบารมีทั่วลาฟ้าบันดาล โปรดมาประทานญาณบารมีให้เจ้าพ่อ จงช่วยก่อเติมพลังให้อาจ หาร ขอเทพพรหมทุกชั้นฟ้า มาเป็นพยานสาธุการณบัดนี้เป็นสีเถิด
มันจะถ่ายไม่เป็นเลย ไม่ใช่ถ่ายไม่ถ่ายบอกว่าถ่ายไม่เป็น
ด้วยการตั้งใจดี วาจาดีคิดดีและการกระทำดีๆทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้ขอจง ดลบันดาลประทานพรให้ลูกหลานจงมีความสุขความเจริญดังคำที่ข้าพเจ้าได้ร่วมกันประกาศองค์การไว้ด้วยเถิด
ป้าบอก
เครื่องพลีกรรมทั้งปวงนี้ เมื่อท่านผู้มีคุณรับเครื่องสังเวยแล้วปวงข้าพเจ้า ขอน้อมขอพระพรมงคลตามยุคบทแบบโบราณมีนานมา ดังนี้ ขอให้ทุกท่าน ได้กล่าวตามทั้ง10ข้อ ข้อที่1ขอจงอย่าตายด้วยคมศาสตราอาวุธ ยาพิษ กลลวง ของคนที่มุ่งร้าย หมายทำลายล้าง ข้อที่2ขอจงอย่ามีปัญหา เข้ามาทำลายชีวิต ให้ติดขัด ประกอบการค้าพาณิชย์ จงเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ ข้อที่3รับราชการ ยศ ตำแหน่ง จงเจริญก้าวหน้า อย่าหยุดยั้ง ข้อที่4มีเมตตา มหาเสน่ห์มหานิยม มหาโชคมหาลาภและแคล้วคลาดจากภัยทั้งปวง ข้อที่5เทวาอารักษ์ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน คุ้มครองรักษา ตลอดกาล ข้อที่6มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจ บารมีแผ่ไพศาล บริวารเคารพหมู่ชนจงยำเกรง ชื่อเสียงจงกระจรกระจายทุกแดนดิน ข้อที่7ขอจงมีปัญญา นำพาตนเองและลูกหลานปวงชนผู้มีทุกข์ขอให้ผ่านพ้นทุกข์ และปัญหาทั้งปวง ข้อที่8หากจะกระทำการใดในวันข้างหน้า ด้วยอำนาจแห่งบุญเก่า ยังไม่ถึงที่ ขอเทพไทยเทวาสุราฤทธิ์ จงเสด็จมา บันดาลอนุโมทนา ให้การของข้านั้น จงสำเร็จทุกประการ ข้อที่9เมื่อข้าดับจิตให้ถึงพระนิพพาน หากบุญวาสนาไม่เอื้อผล ขอให้จุติบนสวงสวรรค์พิมาน ถ้าจะเกิดยังโลกมนุษย์ ขอให้เกิดในสกุลสูง อุดมด้วยลาภยศบารมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติให้บันดาลเป็นไปในเบื้องหน้า ข้อที่10ขอให้ลูกหลาน เทศบาลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จงมีความรัก และสามัคคี มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะคิดสร้างสรรค์สิ่งใด เพื่อส่วนรวม ก็ขอให้สำเร็จ และรุ่งเรืองตลอดไปเถิด
ขณะนี้พ่อพราหมณ์กำลังประพรมน้ำพุทธมนต์ ในช่วงที่พ่อพราหมณ์ ประพรมน้ำพุทธมนต์กับผมขออนุญาตนำเรียนสำหรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมในการประกอบพิธีรำบวงสรวงฉลองเจ้าพ่อหลวงอุดมประจำปีพุทธศักราช 2569 ดังต่อไปนี้ ขอขอบพระคุณท่านบรรลุศักดิ์นามประเทืองท่านนายอำเภอคูเมืองครับ ขอบพระคุณท่านนรศรีนินเพชรพลอยเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาคูเมืองครับ ขอบพระคุณท่านอนุวัฒน์ จริยากุลวงศ์สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตหนึ่ง ขอบพระคุณท่านสุภชัยศรีตะวัน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตสอง ขอบพระคุณท่านบุญเกิดรัตนยิ่งยงนายกเทศมนตรีตำบลคูเมือง ขอบพระคุณท่านดวงพรรีอินรองนายกเทศมนตรีตำบลคูเมือง ขอบพระคุณท่านรองทิพวรรณชัยสนรองนายกเทศมนตรีตำบลคูเมือง ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการทองวันคงฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหินเหล็กไฟ ท่านผู้อำนวยการธัญญาพรลาหามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูบอน ท่านประกามาศสรรสาสมาชิกสภาเทศบาลตำบลคูเมือง ท่านผู้อำนวยการวารีภาคคมข้าราชการบำนาญและท่านผู้อำนวยการณภัติกาจำปาทองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินไฟขอบพระคุณอย่างสูงครับ พี่น้องที่ยืนอยู่ตรงนั้นขอความกรุณาให้ท่านมานั่งอยู่ใน ศาลาตรงนี้เลยนะครับเพื่อความสวยงามครับ ขอเชิญนางรำทุกท่านพนมมือขึ้นครับแล้วก็ปอบตลอดจนทั้งท่านผู้มีเกียรติด้วยนะครับ เพื่อที่ได้กล่าวคำขอพรก่อนรำถวายเจ้าพ่อหลวงอุดม ข้าพเจ้าชื่อ นายสุรพลสิทธิรัชดีวัน เกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2500 อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 154 ขอกราบอัญเชิญเจ้าพ่อหลวงอุดม โปรดเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชาเหล่านี้ เมื่อรับแล้ว ขอได้โปรดให้พรแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว จงประสบแต่สิ่งมงคล อุดมโชคลาภ ขอโปรดอภิบาลรักษา ให้ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง และสิ่งอัปมงคลทั้งหลายอย่าได้มาแผ่วพาน ขอจงประสบแต่สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลมีความก้าวหน้า สมความปรารถนาด้วยมงคลทั้งปวง มีสุขภาพพรานามัยที่สมบูรณ์และมีความสุขตลอดไปเทินสาธุ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เทศบาลตำบลหินเหล็กไฟ โดยการนำของท่านนายกภาคินีตั้งตรงวิจิกิจ ขอต้อนรับท่านมนูญศักดิ์นามประเทืองท่านนายอำเภอคูเมือง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารท้องถิ่น ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านณช่วงเวลาต่อไปนี้ ขอเชิญทุกท่านชมการรำบวงสรวงถวายเจ้าพ่อหลวงอุดมประจำปีพุทธศักราช 2569 เชิญชมได้ณบัดนี้เชิญครับ